โอเคครับ คลิปนี้นะครับ มีแจกของ Free Fire ฟรีแล้วก็มีแจกโค้ด มีแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ มีโอกาสได้รับแน่นอนนะครับผมนะ
But you gotta be there for me too.
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับช่องเบสคุงนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยจะมาแจกโค้ด Free Fire กันอีกแล้วนะ ก็เป็นโค้ดที่สามารถได้ยกเซิร์ฟนะครับ ก็เป็นโค้ดที่แบบว่าทุกคนก็อยากจะได้กันเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดเพชรเนี่ย ผมก็ได้เห็นคอมเมนต์บางคนเนี่ยอยากได้อะไรกันไม่รู้นะครับ ก็เป็นของรางวัลที่พี่จะมาแจกในวันนี้เนี่ยทุกคนก็มีหลายรางวัลเลย แล้วก็ในวันที่ 10 เมษายนนะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่ 6 นะครับใช่ไหมวันนี้วันที่ 6 เอ้ยใช่ป่าวะวันนี้วันที่ 5ดิ ก็วันที่6วันที่ 10 นี้นะครับ ก็พี่จะมาแจกของภายในเกมเนี่ย ก็พี่จะเข้าไปในเกมแล้วก็ให้น้องเลือกเลยน้องใน stream ที่อยู่ใน stream นะ น้องเลือกเลยนะครับ ว่าน้องอยากได้อะไรนะครับ อย่างเช่นน้องอยากได้ของอันนี้น้องก็บอกมาเลยว่าอยากได้อันนี้อันนี้อันนี้นะครับแล้วก็พี่จะ ทำให้น้องการทำตามกติกาแล้วก็แจกในไลฟ์สดเลยนะครับย้ำทุกคลิปอะ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จะมาแจกบัตร Garena ด้วยนะครับ แจกโค้ดด้วยนะ ก็สำหรับใครที่วันนี้มีแจกโค้ด1รางวัลเนาะเป็นโค้ดที่สามารถใส่ได้แค่1คนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ดตัวนี้นะครับ ก็ถ้าสมมติโค้ดมันขึ้นว่าใช้งานไม่ได้นะครับ แสดงว่ามีคนใช้งานไปแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าเนี่ย พี่มีแจกอย่างนี้อีกนะครับนะมีแจกอีกเรื่อยๆทุกวันอะลงคลิปทุกวันก็แจกอย่างเงี้ยทุกวันอะทุกคน แต่ทุกคนต้องกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยนะแบบถ้าน้องเข้ามาแล้ว คลิปมันมาแจ้งเตือนแล้วน้องก็มาช้าน้องก็บอกว่าไม่ทันเลยอย่างเงี้ย น้องก็พลาดรางวัลจากพี่ไปนะเผลอๆน้องคลิปนั้นน้องอาจเป็นผู้โชคดีก็ได้ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะกติกาของพี่มีอยู่ว่า1ครับผมให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ ก็เวลาพี่ลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่ว่าจะเป็น skin ปืนอะไรต่างๆทุกคนภายในเกมทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกเลยนะครับว่าอยากได้อันนี้อันนี้นี่นะครับผมก็มีแจกทั้งหมด1รางวัลวันนี้ผมมีแจกบัตร Garena แล้วก็แจกโค้ดด้วยนะครับย้ำว่ามีแจกบัตร Garena แล้วก็แจกโค้ดด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้ก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยเพราะว่าไม่ได้มีแจกแค่คลิปนี้คลิปเดียวครับมีแจกหลายคลิปลงคลิปทุกวันนะครับบางวันถ้าพี่ไม่ลงคลิปแสดงว่าพี่ติดภารกิจหรือไม่ว่างนั่นเองนะไม่ว่างที่จะอัดคลิปลง YouTube เลยนะครับนะพอดีว่าพี่ตื่นสายตื่น 11 โมงตื่น 10 โมงนู่นน่ะพี่เป็นคนนอนดึกแล้วก็ตื่นสายด้วยนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆทุกคนสำหรับใครอยากได้นะคอมเมนต์มาเลยนะครับแล้วก็แบบว่าทุกคนแบบถ้าทุกคนแบบไม่ได้กันเนี่ยทุกคนก็ควรที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เป็นเลือกเป็นทั้งหมดเวลาพี่ลงคลิปมันจะแจ้งเตือนด้วยแล้วก็แบบมันมีอยู่ครั้งหนึ่งอะถ้าน้องเข้ามาปุ๊บใช่ไหมมันจะ มันจะให้ทุกคนกดไลค์มีคำว่ากดไลค์อยู่ไปกดไลค์ให้ด้วย <laughs> ถ้ากดไลค์ก็นั่นแหละทำตามกติกาพี่เป็นหนึ่งข้อละทุกคนก็จะคลิปนี้นะครับไปดูทางกิจกรรมของ Free Fire ก็อะไรสักอย่างอ่ะมีเยอะเลย ตอนนี้นะครับก็อาจจะเป็นคลิปเก่าๆนะที่เอาพี่เอามาพากย์แทนนะครับก็ไม่มีเวลาอัดคลิปเนาะถ้าสมมติพี่แบบ วันไหนที่แบบไม่ได้ลงคลิปก็แสดงว่าพี่ไม่ว่างบอกไปแล้วนะก็คลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยววันที่10เนี้ยมาเจอกันนะแจกของ Free Fire แจกโค้ดขึ้นจอแจกบัตร Garena ขึ้นสดๆเลยแบบไม่ได้เอาบัตร Garena มาจากไหนทั้งสิ้นคือเอามาแจกให้กับคนดูเลยไม่ได้เอามาจากไหนอ่ะแจกสดๆซื้อสดๆทุกคนจะได้รู้ว่าพี่แจกจริงแล้วก็แจก แบบ ให้จริงอ่ะพูดง่ายๆว่าแจกจริงอ่ะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งทำไมกูพูดย้ำอยู่เลยวะเนี่ย <laughs> ทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ใครที่ทำตามกติกาพี่ก็ขอให้มันได้ใครที่ไม่ทำตามกติกาก็ขอให้มันไม่ได้แหละแค่นี้แหละทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ